การเผาพลอยนี่คือมันมีขั้นตอนหรือว่ามีการทำอะไรไปเพื่ออะไรฮะ
การเผาคือทำให้เนื้อใสขึ้นสีสดขึ้น ทำให้คุณภาพของพลอยเวลาเจียระไนมาแล้วมันจะมีไฟสวยงามครับผม
อืม เล่นกับแสงเล่นกับไฟ
ใช่ครับ
ที่ปัญหา
อันนี้เป็นขั้นตอนการโกนหรือการตั้งน้ำพลอยครับผมคือเราก็ต้องนำพลอยที่เผาและได้คุณภาพที่ดีแล้ว
ครับ
เอามาตั้งน้ำแล้วก็ทำรูปร่างเช่นเราจะทำรูปร่างสี่เหลี่ยมทำไข่ทำหยดน้ำ
อืม อ๋อ
อ่าครับเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ให้รักษาน้ำหนัก
ขั้นตอนในการทำเป็นทำอะไรยังไงบ้างครับในการโกนเนี่ยครับ
อ่าเราก็นำพลอยที่ได้คุณภาพแล้วเราก็มาโกนกับหินเพื่อตั้งน้ำเซตรูปร่างครับผม
นี่แล้วเขาส่องส่องนี่เขาส่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือการตั้งน้ำครับสองว่าน้ำอยู่ตรงไหนสีอยู่ตรงไหน
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตั้งรูปร่างขึ้นมาเวลาเราพลอยเรามาโกนแล้วถือว่าพลอยเราเผาเสร็จแล้วรูปร่างได้สีสันที่ดีแล้วแล้วก็โกนแล้วก็ไปแต่งแล้วก็ไปเจียระไน
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วก็ไปจัดแยกขายได้เลย ครับผม
อ๋ออาชีพของการเผาพลอย
ครับผม
นะครับพี่บรรหารรายได้ดีขนาดไหนขออนุญาต
<laughs> คือคนส่วนใหญ่เวลาไปซื้อพลอยมาเนี่ยถ้าเขาไม่มีที่เผาเนี่ยเขาก็จะมาฝากผมเผา
ครับ
อันนี้เราก็ต้องดูคุณภาพพลอยดูราคาพลอยเป็นหลักว่าเขาซื้อมาคุณภาพดีขนาดไหนเกรดไหนครับแล้วเราก็
เกรดไหน อืม
คิดราคาตามเกรดของเช่นก็ซื้อพลอยมาคุณภาพดีสีสวยก้อนสัก เจ็ดแปด แสนผมอาจจะคิดสัก สองหมื่น บาทของหนึ่งบาทนี่ไม่ได้เผาครั้งเดียวนะอาจจะสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง
อ๋อ รายได้อย่างนี้ต่อเดือนนี่เยอะไหมครับหรือว่าแล้วแต่ช่วงของปีด้วย
แล้วแต่ช่วงที่คนไปซื้อพลอย มาว่ามีมากมีน้อย
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพลอยไม่ใช่แค่พลอยที่เมืองจันทร์อย่างเดียวตอนนี้พลอยเมืองจันทร์หายากไหมผมถามจริงครับพี่
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่หายากครับผม
หายากมาก
ครับผมตอนนี้เราก็นำเข้ามาจากศรีลังกามาดากัสการ์ไนจีเรีย
ไปไปมาๆนี่ที่คุณผู้ชมเข้าใจถูกต้องแล้วนะฮะว่าทำไมตอนนี้พลอยเมืองจันทร์ถึงราคาสูงเพราะมันหายากมาก
ครับผม
คนที่สนใจอยากจะมาหาพี่บรรหารของเรามือัเผาพลอยแห่งเมืองจันทร์
คร บ ครับผมก็
ติดต่อได้ไงฮะ
ติดต่อทางเพจเลยครับโรงงานเผาพลอยบรรหารครับมีเพจ Facebook ครับผม
วันนี้นี่ได้ความรู้เยอะมากขอบคุณพี่บรรหารมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งอาชีพที่เกิดขึ้นด้วยพลอยเมืองจันท์นั่นก็คือนักเผาพลอยซึ่งโรงเผาพลอยของพี่บรรหารนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆทั้งนักโกนพลอยผู้คอยตั้งน้ำสร้างรูปทรงรวมถึงฝ่ายคัดที่จะจัดสรรคัดคุณภาพของพลอยเพื่อทำการส่งขายแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะยังมีอีกอาชีพที่น่าสนใจโดยพวกเขาได้มีการปะปนอยู่กับผู้คนในตลาดพลอยเมืองจันทร์นี่เอง และนั่นก็คือเด็กเดินพลอยนั่นเองแหละครับ
เอาวันนี้มาคุยพี่หนิงนะครับเป็นอาชีพเด็กเดินพลอยทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็วิธีการก็วางตามพ่อพ่อค้าที่เขามาซื้อตามต่างชาตินี่ครับซื้อ
คือเดินพลอยเพื่อเอาพลอยมาขาย
ใช่มาวางครับ
มาวางเนี่ยแหละให้ได้ราคา
ครับ ใช่ครับ
อ้าวแล้ว
พอได้ราคาปุ๊บก็ซีนกาไปให้เจ้าของพลอยดูราคานี้ได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็มาลุ้นอีก
เออ
เพื่อที่จะให้ราคาที่เขาตั้งไว้ ครับ
ต้องถามว่าเด็กเดินพลอยได้เงินมาจากอะไรตรงไหนบ้าง
ก็ได้เงินจากร้อยละสองครับ
ร้อยละสองจากที่ขายได้เนี่ย
ครับ ครับเขาให้เราร้อยละสองครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้ยยิ่งถ้ามูลค่าสูงสูง
แสนนึงก็สองพัน
เอางี้ดีกว่า <laughs> พูดมาเห็นขั้นตอนคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะว่าไปดูของจริงกันเลยว่า
การ
พี่หนิงเนี่ยเขามีการขายอะไรยังไงบ้างไปครับคุณผู้ชมไปฮะพี่หนิงไปครับผมนี่เราไปเรามีรู้ร้านเลยเหรอว่าจะไปไหน
ครับ ครับ รู้ครับรู้ครับ
อ๋อมีร้านประจำอยู่แล้ว
มีร้านประจำครับร้านประจำ
เขารู้จากเราแล้วเลยอ๋อ
ลูกค้าใช่ครับใช่ครับ
แล้วร้านอื่นจริงเข้าได้ไหมฮะ
ได้หมดครับแต่พลอยพลอยพลอยเนื้ออ่อนก็คือเนื้ออ่อน
เอาแล้วไม่
เนื้อแข็งแยกร้านครับแยกร้าน
เขาแยกร้านเลยเหรอครับ อ๋อเหรอร้านไหนอะพี่
แต่นี่เนื้อแข็งครับเนื้อปลาย
อ๋อ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คุณพี่อะไรครับผม
เอ่อพี่ไก่ค่ะ
พี่ไก่พี่ไก่นี่ประจำกันเหรอครับขาประจำ
กับ ใช่ค่ะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะประจำ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมีชาวต่างชาติมาด้วย แล้วเขาต่างเขาต่างชาติที่เขามามามาซื้อหรือมาขายครับ
อันนี้มาซื้อค่ะมาซื้อ
อันนี้มาซื้อ
อ๋อมาซื้อโอ้ยอ๋อเนี่ยเขาคีบดูเอ้านี่ของเราเลยดิ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าลงแล้วได้เลยเหรอ
ครับครับเขาคอยตรงต่อรองต่อรองกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เขาต่อรองเดี๋ยวเขาจะต่อรองค่ะ
ต้องถามดีกว่าอันนี้คือพลอยที่เราขายนี่พลอยอะไรครับ
ค่ะ เอออันนี้พลอยซีลอนค่ะพลอยดิบค่ะไม่เผาค่ะตอน
คอย
อ๋อยังไม่เผาอุ้ยไม่เผาใสกันอย่างนี้เลยเหรอ
นี้ใช่ ใช่ค่ะต่างชาติจะตอนนี้จะแบบว่าจะชอบพลอยที่ไม่เผาไม่ผ่านกรรมวิธี
ครับ
ต่างชาติจะชอบพลอยอย่างนี้มาก
แบบดิบๆเลย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วกดแล้วกดแล้วกดราคาแล้ว
ครับ เขาจะมีราคาเขาจะเสนอมาเลย
อันนี้เราตั้งราคาไว้ประมาณเท่าไหร่นี้
อันนี้แปดหมื่นค่ะเม็ดนี้
โอ้โหจริงแปดหมื่นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าได้ขายก็ขายเลยนะ
โอเคพันตีนกาก็ได้ไหมตีนกาไปให้เขาดู
ยังไงยังไงยังไง
เดี๋ยวก่อนนะ
ตีนกาครับตีนกาคือตีนราคาถามเจ้าของ
อ๋อ
เพราะเราตัดสินใจเองไม่ได้โอเค เป็น
คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
เซ็นเซ็นเป็นครับเซ็นคือว่าโอเคเขาเป็นเจ้าของซื้อ ลายเซ็น
เซ็นใส่กระดาษทิชชู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เซ็นใส่กระดาษทิชชู่
<laughs>
ว่าอ๋อโอเค
ครับครับโอเค
อันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวไปถามถามเจ้าของครับ
นี่คือเราต้องไปหาหาเจ้าของ
ครับผม
โอเคอ๋อนี่ต้องไปหาเจ้าของด้วย
ครับ
ตอนนี้นะฮะพี่หนิงเนี่ยพามาเจอเจ้าของพลอยคือพี่ตีอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
ครับ
นี่เขาวิธีการเช็คเขางี้เหรอเขียนใส่กระดาษทิชชู่แล้วถาม
ครับ ใช่ใช่ครับเพื่อเพื่อ
จริงป่ะพี่
ได้เช็คราคาจริงๆนะครับว่ามีราคามาจริงๆ
ว่าไม่มั่วแล้วลูกค้าเซ็นมา
ใช่ไม่หลอกเราใช่ใช่ครับ
พี่ตีทำมานานขนาดไหนเลยพี่
ประมาณห้าปีครับไม่ไม่ไม่นานมากครับ
ไม่นานนะ
ครับ
แต่ก็แต่ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ยก็ใหญ่อยู่นะลูกค้าก็เยอะอยู่ไม่ใช่ดิแม่ลูกค้าก็เยอะอยู่พี่ตีก็
ตัวใช่ไหมครับ
คือสำหรับคนที่แบบเขาไม่เคยมีความรู้เลยเนี่ยจริงๆมาทำอาชีพนี้ยากไหม
เราต้องแม่นราคาปลายทางครับแม่นหน้าของว่าเราควรเข้าของเท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยเท่าไหร่ สมมติว่าเราอ่านสี่เงี้ยแก้มาแล้วเหลือแค่สามอะน้ำหนักมันเสียลงไปกะรัตหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ จบเลย
มันก็มีผลต่อราคาละใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องอ่านแม่นตั้งแต่ก้อนครับ
ราคาหายไปเลยเยอะเลย เอา
ใช่ครับ
สรุปว่าอันนี้จะตกลงไหมพี่ดิวผ่านไหมหรือว่ายัง
ใกล้ใกล้เฉยๆครับต้องลุ้นอีกหน่อยต้องลุ้นอีกหน่อยครับ
ยังไม่ผ่าน ไปขอเขาอีก
ใช่ใช่
ก็คือเดี๋ยว
ผมต้องไปอีกรอบ
<laughs> ต้องวิ่งกลับไป
ใช่
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ครับ
สำหรับเด็กเดินพลอยก็จะคอยรับพลอยจากเจ้าของแล้วลองเดินขายตามแผงพลอยทั่วตลาดอันคึกคักแห่งนี้โดยเด็กเดินพลอยถือเป็นคนกลางที่จะส่งมอบราคาจากผู้ซื้อไปยังผู้ขายหากฝ่ายไหนยังไม่ยอมรับก็ต้องวิ่งกันไปมาจนทุกอย่างลงตัวก็ถือว่าการขายเป็นอันเสร็จสมบูรณ์และเหล่าเด็กเดินพลอยก็จะได้เป็นส่วนแบ่งถึง สองเปอร์เซ็นต์ จากราคาพลอยที่ขายไป ขายเยอะก็ได้เยอะดิวจบไวก็ได้เงินไวแบบนี้ไงล่ะครับ